ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมากันที่ศาสนสถานแห่งหนึ่งนะครับที่มีความอัศจรรย์และเป็นที่เดียวในจังหวัดสมุทรปราการที่เต็มไปด้วยประติมากรรมวัตถุมงคลที่โดดเด่นซึ่งนั่นก็คือพญาวานรครับและที่วัดแห่งนี้นะครับผมมีเรื่องราวความเป็นมาที่แปลกประหลาดนะครับของพญาวานรที่มาปรากฏกายให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับต้องสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาจากการแกะสลัก
มือถือรวนขึ้นมาทุกคนพระอาทิตย์ทรงกลดสวยมาก ทำไงดีวะ เนี่ยทุกคนมือถือไม่ติดนะฮะกดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะมันค้างอยู่หน้าจอนะครับผมพยายามที่จะ reset พยายามที่จะ reset นะครับแต่นี่บอกนะว่าเป็นครั้งแรกนะที่มือถือมันเป็นแบบนี้นะทุกคน มัน มันไม่ฟังคำสั่ง
และทางวัดแห่งนี้นะครับผมก็จะเต็มไปด้วยของศักดิ์สิทธิ์วัตถุโบราณที่ทรงคุณค่าและมหามงคลจากบารมีพระคุณท่านและเทพวานร การอุปถัมภ์ค้ำจุนกันมาแต่ชาติปางก่อนนะครับจึงทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องกลับมาช่วยงานหลวงพ่อในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และขยายงานทางพระศาสนาโดยผ่านวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อและเรียกกันว่าลิงจับหลักครับ และทั้งหมดนี้นะครับผมเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ถูกเรียกกันว่าวัดบางพลีน้อยในจังหวัดสมุทรปราการครับ
สวัสดีนะเพื่อนๆนะที่กำลังรับชมช่อง MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะวันนี้ผมก็ถือวาระโอกาสนะครับที่ เขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะทำให้ผมได้มาพาเพื่อนนะฮะมาเยือนยังสถานสถานแห่งนี้นะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีไม่ได้มีแผนที่จะเดินทางมานะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะจนทำให้ต้องรู้สึกว่า เอ่อมาเขาเรียกว่ามาตามหานะครับผมอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมันเป็นปริศนานะฮะทุกคน
ในริมคลองบางพลีน้อยแห่งนี้นะครับผมที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตชาวบ้านที่ไปอยู่อาศัยมีคลองสัญจรที่สะอาดเป็นคลองที่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีจะพบกับวัดแห่งหนึ่งนะครับที่มีรูปปั้นลิงถือกระบองขนาดใหญ่และดูเหมือนว่าจะเป็นใจกลางที่สำคัญของทางวัดแห่งนี้เลยก็ว่าได้ และจุดที่เราเห็นตรงนี้นะครับผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิหารหรือพิพิธภัณฑ์พญาวานรซึ่งก็เป็นที่รวบรวมนะครับพญาวานรถือตะบองทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ในวัสดุเก่าแก่ที่หาชมได้ยากในประเทศเลยนะครับ ย้อนกลับไปนะครับสถานสถานแห่งนี้นะฮะได้รับการถวายที่ดินจากนายโป่งและนางปุยดีดิตซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้รับการดูแลภายใต้บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธหรือพระครูวิสุทธิสมุทรคุณท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันและที่แห่งนี้เองนะครับผมมีความขึ้นชื่อในเรื่องวัตถุมงคลที่ถูกเรียกกันว่าลิงแกะหรือหนุมานแกะที่หลวงพ่อท่านได้ลงมือแกะเองและปลุกเสกกับมือด้วยนะครับ ว่ากันว่านะฮะลิงของวัดบางพลีน้อยแห่งนี้นะครับมีพุทธคุณที่อัศจรรย์จนหลายคนได้ประสบพบเจอมาแล้วทั้งด้านการค้าขายแคล้วคลาดป้องกันอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆรวมถึงการค้าขายที่ดินสิ่งปลูกสร้างทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นและสำเร็จเกินคาดจนเป็นที่กล่าวขานกันในวงกว้างจนหลวงพ่อนะครับปัจจุบันต้องออกมาพบปะรับแขกทั้งชาวไทยและต่างประเทศกันไม่เว้นวันเลยทีเดียว ในวิหารพญาวานรตรงนี้นะครับผมนอกจากจะมีงานแกะหนุมานถือตะบองแล้วนะฮะยังมีรูปเหมือนของอดีตครูบาอาจารย์ให้เราได้ทำความรู้จักและสักการะเสริมบารมีมงคลกันอีกด้วย เครื่องสักการะโดยเฉพาะน้ำแดงและผลไม้นะครับดูจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมาขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในที่แห่งนี้เลยนะครับ
การที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะเมื่อใน วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางไป สถานที่หนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเราต้องจริงๆแล้วผมจะพาเพื่อนนะเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับผมแต่ต้องมีเหตุการณ์ที่ให้เดินทางมาที่นี่ก่อนซึ่งนั่นก็คือ วันนั้นนะฮะคืนนั้นนะครับปรากฏว่า ผมก็ฝันนะฮะว่ามีพระภิกษุนะครับผู้สูงอายุนะครับรูปหนึ่งนะที่ท่านนุ่งห่มจีวรสีเปลือกไม้นะครับผมก็ได้มาพามาชมวัดวัดหนึ่งนะฮะซึ่งตัวกับผมเองไม่ได้รู้จักนะครับผมก็มีโอกาสได้เดินทางกับท่านที่ในความฝันนะทุกคนอันนี้ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นเป็นประสบการณ์ตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าสะดุดใจก็คือ ท่านก็พาเรานะครับพาผมนะเดินดูบริเวณของวัดตั้งแต่ประตูทางเข้าวัดนะซึ่งจะเป็นถนนสายเล็กๆนะครับผมเข้ามายังวัดซึ่งด้านหน้าจะเต็มไปด้วยร้านค้าร้านขายของนะครับผมตอนนั้นนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนว่าตอนนั้นนะผมยังไม่รู้จักวัดนี้นะครับว่าวัดวันนี้อยู่ที่ไหนชื่ออะไรยังไงมีลักษณะทางอ่าเขาเรียกว่าอะไรภูมิประเทศหรือว่าทางกายภาพนะครับเป็นยังไงไม่รู้เลยนะครับผมแต่ว่า ก็เห็นคร่าวๆข้างในนั้นเป็นแบบนั้นนะฮะก็แล้วท่านก็บอกว่า อ่าท่านก็พาเดินดูนะฮะท้ายวัดก็จะมีอ่ามีคลองมีสระน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมติดน้ำด้านหน้าก็จะเป็นถนนเล็กๆเข้ามานะครับผมมีร้านค้าร้านขายนะครับผมซึ่งก็จะต้องอ่าขับเข้ามาด้วยความระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปที่พระอุโบสถแล้วก็สิ่งสำคัญตอนอ่าไฮไลท์ก็คือเหมือนท่านก็ได้พาไปวิหารหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบทรงสูงขึ้นไปนะฮะท่านก็บอกว่าแวะมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ให้ให้เราเนี่ยเหมือนให้ผมเนี่ยเข้าไปอ่าดูสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งท่านบอกว่าอันเนี้ย เป็นของดีนะเป็นของแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นของมงคลดีเลยแหละเป็นของโบราณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็เห็นแล้วว่า สิ่งสิ่งที่ท่านให้ให้ดูนะครับปรากฏว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเป็นแท่นไม้อะไรสักอย่างไม่รู้นะเป็นลักษณะสูงประมาณ สูงนิดนึงนะฮะแต่ว่าท่านบอกว่าให้เราเนี่ยอธิษฐานจิตแล้วก็ให้ยกไอ้เจ้าสิ่งนั้นนะฮะผมก็ดูนะครับว่าไอ้ที่ตรงนั้นอ่ะมันที่ผมยกเนี่ยมันไม่ใช่พระพุทธรูปหรือว่ามันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่ที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะฮะรู้สึกว่าเออแปลกใจดีแปลกตาด้วยแต่ที่สำคัญนะฮะสิ่งนั้นอ่ะคือถือถือตะบองไว้ในมือผมก็ว่าเอ๊ะท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าด้วยส่วนหัวและส่วน ลำตัวลงมานะฮะมันจะเป็นเหมือนเป็นชิ้นงานเดียวกันแล้วก็ส่วนหัวนี่จะใหญ่ๆหน่อยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าสงสัยดีก็เลย ตื่นมาครับวันนั้นก็ตื่นมารู้สึกว่าคาใจกับสิ่งที่ที่ฝันก็เลย รีบค้นหานะครับพิมพ์ไปใน Google บอกรูปพรรณสันฐานในสิ่งที่เราแบบไปเจอมาเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า มันก็มีความประหลาดอย่างหนึ่งคือไอ้เจ้าสิ่งที่ผมจับอ่ะมันก็ขึ้นมาให้เห็นครับว่าไอ้ที่ที่ผมจับนั่นคืออะไร ดูดิระฆังนี้ก็เป็นลิงนะฮะทุกคน ระฆังที่เคาะเนี่ย ยังเป็นลิงนะฮะทุกคนนี่ จะมีระฆังใบเล็กๆนะฮะที่อยู่บนพิพิธภัณฑ์นะครับผมตรงนี้ ให้เราขึ้นมา เคาะส่งสัญญาณได้นะครับ ส่วนที่กำแพงนะครับก็จะเป็น พญาวานรนะฮะถือตะบองนะครับผมแวดล้อมหมดเลยที่นี่บอกนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับพญาวานรเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระเดชพระคุณท่านนะครับผมจนเป็นที่มาของอ่าเจ้าสิ่งนี้นะทุกคน
พิพิธภัณฑ์พญาวานรตรงนี้นะครับผมเป็นพญาวานรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่หลวงพ่ออานันต์ท่านได้ตั้งใจสร้างขึ้นนะครับเพื่อเอาไว้เป็นจุดศูนย์กลางเป็นที่รวบรวมวัตถุมงคลโบราณที่มีมากมายหลายแบบเป็นสถานที่ที่มีพญาวานรยักษ์และมีประติมากรรมนูนต่ำของเหล่าหนุมานประจำวันเกิดรวมถึงองค์พญาวายุหะและพญาลิงลมครับ
คือทุกคนครับตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกฎกลางหัวผมเลยนะ ผมก็อยู่ตรงข้างหน้าพญาวานรนะฮะและอย่างหนึ่งที่แปลกก็คือผมกดมือถือจะถ่ายรูปเว้ย มันกดไม่ติดว่ะ มันกดไม่ติดทุกคนแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่แท้ทรูนะฮะไม่ได้ไม่ได้แกล้งหรือว่าอะไรนะครับผมคือผมเนี่ยจะถ่ายรูป พญาวานรที่พระอาทิตย์ทรงกฎตรงกลางพอดีเลยนะฮะทุกคนแต่ว่ามือถือ มัน เกิดรวนขึ้นมา มือถือรวนขึ้นมาทุกคนพระอาทิตย์ทรงกฎสวยมาก ทำไงดีวะ เนี่ยทุกคนมือถือไม่ติดนะฮะกดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะฮะมันค้างอยู่หน้าจอนะครับผมพยายามที่จะ reset พยายามที่จะ reset นะครับแต่นี่บอกนะว่าเป็นครั้งแรกนะที่มือถือมันเป็นแบบนี้นะทุกคน มัน มันไม่ฟังคำสั่ง เฮ้ยอะไรวะ และตอนนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้ฮะคือเวลาประมาณเที่ยงกว่านะครับผมแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าอ่าทำให้รู้สึกว่าปลื้มปิ่มเลยนะฮะผมเพราะว่า เรามายืนจุดนี้แล้วกำลังถ่ายพญาวานรยักษ์แต่แหงนหน้าขึ้นไปบนข้างบนเนี่ยก็พบปรากฏว่ามีเกิดการมหัศจรรย์ทางธรรมชาติก็คือมีพระอาทิตย์ทรงกลดก็คือเหมือนจะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็แวดล้อมไปด้วยรัศมีวงกลมนะฮะเป็นสายรุ้งนะฮะแล้วก็อยู่ตรงกลางหัวของพญาวานรพอดีผมเมื่อกี้คือกำลังถ่ายขึ้นไปแล้วเงยหน้าขึ้นไปพอดีเป๊ะเลยนะฮะผมรู้สึกว่าเออก็ทำให้รู้สึกว่าภาพนี้สวยงามนะฮะในจังหวะที่ช็อตคือดีมากนะฮะทุกคน ตรงนี้เป็น เขตของสังฆวาสนะแล้วก็จะมีท่านท่านเจ้าวาดนะหลวงพ่อท่านอยู่ด้านนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ท่านเพิ่งจะเสร็จภารกิจฉันเพลเสร็จ นะฮะ นี่ก็จะเป็นเหมือนอ่าลักษณะที่ว่า มีตายายอยู่นะครับแล้วตรงกลางก็จะมีเหมือนเป็นพระ คล้ายๆพระเครื่องนะครับผมซึ่งก็จะเป็นหนึ่งจุดนะตรงนี้เป็นพ่อทอง พ่อทองแม่ผล นะครับทุกคน
ใกล้กับวิหารพญาวานรนะครับจะมีอีกหนึ่งวิหารที่มีความสำคัญที่ภายในจะมีรูปหล่อของพระสงฆ์นักปฏิบัติซึ่งท่านก็ได้เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวบ้านเรื่องราวและที่มาของการแกะลิงจับหลักนั้นนะครับหลวงพ่อท่านก็ได้เมตตาเล่าว่าคืนวันหนึ่งที่เงียบสงัดภายในกุฏิที่พักกลับมีเสียงดังจากการเล่นซุกซนของลิงฝูงหนึ่งซึ่งมาจากที่ใดก็ไม่ทราบและในลิงกลุ่มนั้นนะครับจะมีหัวหน้าฝูงลิงที่ในมือถือตะบองเอาไว้ปรากฏตัวร่วมอยู่ด้วยและการสนทนาในราตรีนั้นนะครับก็เป็นไปอย่างยาวนานระหว่างพระคุณเจ้ากับพญาวานรและก็ได้สิ้นสุดลงได้ข้อตกลงกันไว้ว่าจะสร้างโดยการแกะสลักรูปของพญาวานรขึ้นและสิ่งนี้นะครับจะช่วยในการสร้างวัดและศาสนาให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลโดยผลงานชิ้นแรกที่หลวงพ่อท่านได้แกะขึ้นมานะครับเป็นผลงานจากไม้ประดู่น้ำซึ่งก็ใช้ระยะเวลาทั้งวันนั่นเองครับ
คือบริเวณวัดนะผมเดินดูรอบๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีประติมากรรมที่เป็นลิงเป็นหลักนะครับผม แล้วก็แต่ว่าสวยงามนะ ทั้งหมดนี้จะเป็นเหมือนลิงและตามเสา ตามแท่งอะไรที่มันเป็นขึ้นลักษณะอย่างนี้นะจะเต็มไปด้วยเป็นลักษณะมีรูปปั้นลิงอยู่บนเสา ทุกอันเลยนะฮะทุกคน บริเวณข้างด้านหลังวัดนะฮะหรือจะเรียกว่าด้านข้างนะครับผมอาจจะไม่ถึงหลังก็ได้นะฮะจะมีคลองบางพลีน้อยนะฮะเป็นคลองสัญจรนะฮะที่เมื่อกี้ก็ยังเห็นเรือไม่มีเรือมั้ง น่าฝั่งนู้นจะเป็นชุมชนนะแล้วจะเป็นสะพานเดินนะฮะทุกคน เป็นเขตชุมชน นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาที่วัดบางพลีน้อยนะฮะก็คิดว่าน่าจะ มาพาเพื่อนๆมารู้จักกันก่อนนะครับที่จะเต็มไปด้วยรูปปั้นพญาวานรนะฮะเต็มไปหมดทั้งวัดนะฮะตั้งแต่พิพิธภัณฑ์มาถึงพระอุโบสถแล้วก็มีศาสนสถานนะครับที่งดงามหลากหลายอยู่ตรงนี้เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนนะมาดูบรรยากาศบริเวณหน้าวัดนะทางเข้าวัดนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะผมก็ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรดีนะครับผม เหมือนกับเรา คือมันฝันนะทุกคนมันฝันเห็นก่อนล่วงหน้านะแล้วก็พอพอมันอยู่สถานที่จริงปุ๊บเนี่ยมันก็ เป็นแบบนั้นเลยนะฮะทุกคน วัดบางพลีน้อยนะฮะจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็เดินมาที่บริเวณหน้าวัดนะฮะจะเป็นถนน เส้น ที่รถเขาออกสัญจรแบบเหมือนทางเขาเล็กๆอยู่แล้วนะฮะทุกคนแล้วสองข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศร้านค้า นะครับ นี่นะทุกคนอันนี้ตั้งแต่ตรงถนนเข้ามานะจะเป็นถนนเส้นหลักเส้นนี้นะฮะวิ่งเข้าไปที่วัดนะครับผม นี่นะฮะ นั่นคือเป็นบริเวณของทางเข้าวัดนะครับผมนี่ก็เป็นเส้นถนนเส้นเล็กๆนะฮะที่รถเข้าออกก็จะต้องค่อนข้างที่จะ แบ่งกันนะฮะทุกคนมันมันไม่ได้ใหญ่มาก เส้นนี้นะฮะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราได้เข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะแล้วก็เล่าเรื่องนะครับผมในเรื่องที่ประสบการณ์ของตัวเองนะครับผมที่ได้เจอในความฝันแล้วก็ขอพระเดชคุณท่านขออนุญาตนะฮะได้ถ่ายวัดนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะได้ชมถึงความงดงามแล้วก็สิ่งบารมีที่ปกปักรักษาวัดนะนั่นก็คือพญาวานรนะฮะทุกคน นี่ก็แวะมาดูนกแก้วนะครับผมมีนกแก้วอยู่ในกรงนะฮะหลายตัวเลยนะฮะ หลายสีนะทุกคนโหย ตัวเล็กๆนะครับผมแต่เสียงเขาดีมากนะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ MIXMU ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกับพาเพื่อนมายังวัดบางพลีน้อยนะฮะในจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านใดสนใจนะเดินทางมาได้นะครับผมมาที่นี่นะครับมารับชมมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเดินทางมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าจะพาทุกท่านไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะที่ผมจะเอาสถานที่ที่น่าสนใจนะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะกับน้องนกแก้วนะครับผมตอนนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ